IP Camera สามล้านพิกเซลที่มาพร้อมกับโซลาร์เซลล์ในตัว Tapo C สี่หนึ่งศูนย์ Kit ไม่ง้อสายไฟ ไม่ง้อสายแลนทำงานได้แบบไร้สายครับ มีโซลาร์เซลล์ในตัว แบตเตอรี่ในตัว ที่เพียงพอต่อการใช้งานทั้งปีเลยครับ ใช้งานได้ยาวนาน โดยแทบไม่ต้องถอดมาชาร์จแบตเลย คมชัดทั้งกลางวันกลางคืนเห็นป้ายทะเบียนชัดเจน บันทึกได้ในตัวผ่าน micro เอส ดี card หรืออัพขึ้นคลาวด์ก็ได้ ผู้สนใจคุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีในราคาพิเศษด้วยครับ สวัสดีครับ ผมพัทจาก 3PAT Review ครับ นี่คือ Tapo C สี่หนึ่งศูนย์ Kit จาก tp-link ครับ เป็นการรวมกันระหว่างกล้อง Tapo C สี่หนึ่งศูนย์ และแผง Solar Panel ครับ โดยความที่กล้องตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวครับ จึงสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องพึ่งไฟภายนอกครับ ในครั้งนี้เป็นชุด kit มา คือรวมกับแผง Solar Panel ด้านบนนะครับ ซึ่งสามารถต่อรวมกันเป็นชุดแบบนี้ได้เลย ทั้งหมดนี้นี่มีให้ในกล่องนะครับ และน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ ห้าร้อย กรัมเท่านั้น ทำให้สามารถติดตั้งได้ง่าย คุณจะร้อยน็อตนะครับ หรือจะยึดเป็น cable tie แบบผมทำเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ตัวกล้องชุดนี้สามารถป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบห้า ครับ ดังนั้นสามารถติดใช้งานกลางแจ้งได้เลย โดยเลนส์มีขนาดที่ สามล้านพิกเซลครับ มีมุมมองกว้างที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา มาพร้อมกับไมค์ในตัว ไฟ แอล อี ดี สีขาวในตัว และอินฟราเรดในตัว รวมถึงการตรวจจับความเคลื่อนไหวด้วยครับและที่ด้านล่างเนี่ยจะมาพร้อมกับลำโพงนะครับที่สามารถใช้งานเป็น two way audio ได้ บันทึกเสียงก็ได้นะครับ และใช้งานสนทนากับคนบริเวณละแวกนั้นก็ได้เช่นกันครับ ผมทดสอบติดมาด้วยระยะเวลาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ความคมชัดเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ ระดับ สอง เค สามล้านพิกเซล คมชัดทั้งกลางวันและกลางคืนครับ จุดติดตั้งผมเนี่ยเป็นจุดหน้าบ้านนะครับ ซึ่งส่องไปบริเวณที่เป็นทางเดินหน้าบ้านบริเวณสวนตรงนี้ เราจะเห็นถึงความเคลื่อนไหวของรถไปรถมานะครับ ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น ตัวกล้องสามารถตรวจจับได้ครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อดูต่อเนื่องเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าตัวกล้องมันแทบจะบันทึกตลอดเวลาที่มีความเคลื่อนไหวด้วยซ้ำนะ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับ แบตเตอรี่อึด แบตเตอรี่เยอะนะครับ มีแหล่งจ่ายไฟพลังงานในตัว ดังนั้นเมื่อเขาเจอ motion ต่างๆ เขาพร้อมจะบันทึกตลอดเวลาครับ และแถวบ้านผมเนี่ยความเคลื่อนไหวเยอะแยะตลอดเวลาเลยนะครับ ตัวกล้องยังสามารถตรวจจับและบันทึกได้ตามปกติครับ แบตเตอรี่แทบจะไม่ลดลงเลย กลางวันแบบนี้สามารถเห็นหน้าอย่างชัดเจน เห็นรถอย่างชัดเจน และเห็นป้ายทะเบียนรถได้อย่างชัดเจนครับ ในยามตอนเย็นแสงน้อยก็จะได้ภาพแบบนี้ครับ ป้ายทะเบียนยังเห็นชัดเจนได้อยู่ครับ และในยามค่ำคืนก็มีความคมชัดแบบนี้ครับ โดยตัวกล้องเป็น Color Night Vision ด้วย เราสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากให้เป็นแบบ Infrared นะครับ เป็นภาพขาวดำหรือเป็นภาพสีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ โดยคุณสามารถ setting ตั้งค่าได้ในแอปพลิเคชัน Tapo ครับ แต่ช้าก่อนครับ เขาสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าอยากให้ตรวจจับอะไรรูปแบบไหนบ้าง เช่น motion person บุคคล หรือว่า pet สัตว์เลี้ยง หรือว่าจะเป็น vehicle นะครับ รถยนต์ก็สามารถแยกการตรวจสอบตรวจจับได้ครับ และยังสามารถแยกได้ด้วยนะครับว่าอยากให้ตรวจสอบตรวจจับบริเวณโซนไหนแยกกันได้ด้วยครับ โดยปกติแล้วในยุคก่อนๆเนี่ยเรามักจะเจอว่ากล้องวงจรปิดจะตรวจจับแบบทั้งฉากทั้งซีนเลยอะความเคลื่อนไหวมาตรงไหนก็ตรวจจับครับ แต่ในครั้งนี้เนี่ยเขาสามารถแยกจุดได้ครับโดยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าอย่างผมเนี่ยต้องการทางเดินตรงนี้ตรวจจับบุคคลนะครับ บริเวณนี้ตรวจจับ motion และบริเวณกำแพงเนี่ยตรงนี้ชอบมีน้องแมวของบ้านอื่นมาเดินตอนยามค่ำคืนเนี่ยผมจะได้ไปไล่ได้นะครับ ก็ให้ตรวจจับเป็น pet ไป และบริเวณทางด้านนอกเนี่ยที่มีรถยนต์ผ่านนะครับและบริเวณด้านนอกที่เป็นทางรถผ่านนะครับผมก็ให้ตรวจจับตัวของ vehicle หรือว่ารถยนต์ไปนะครับเหมาะกับคนที่แบบบ้านอาจจะเป็นซอยตันนะครับหรืออาจจะเป็นถนนสองเลนอ่ะฝั่งนี้เนี่ยไม่มีรถมาฝั่งนี้ถ้ามีรถมาแปลกๆแล้วก็เลือกตรวจจับรถยนต์ได้เป็นโซนเป็นฉากแบบนี้ครับผมว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยถือว่าล้ำต่อการตรวจจับมากนะครับ
รองรับการบันทึกผ่าน micro เอส ดี card ในตัวสูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หรือคิดเป็นเวลากว่า แปดร้อยสามสิบสอง ชั่วโมง เมื่อเมมเต็มก็บันทึกซ้ำอัตโนมัติ หรือจะเป็นการบันทึกขึ้นคลาวด์ผ่าน Tapo Care ก็รองรับการใช้งานครับ
สังเกตนะครับว่าตอนนี้ตัวกล้องผมออฟไลน์อยู่นะครับตัวกล้องอาจจะถูกปิดไปอาจจะถูกขโมยไปทำลายไปอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าคุณสามารถที่จะกดดูไฟล์บนคลาวด์ได้จ้าเออเห็นไหมครับเราก็จะเห็นไฟล์บนคลาวด์นะครับไม่เพียงแค่วันนี้นะครับจะเป็นวันอื่นก็ได้ครับ เนี่ยวันก่อนๆนะครับสัปดาห์ก่อนๆเลยผมจำได้ว่าสูงสุดคือสามสิบวันนะครับเราสามารถเห็นไฟล์ในวันก่อนๆได้นะครับแม้ตัวกล้องจะไม่อยู่กับเราแล้วนะครับย้ำนะครับว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลานะครับไม่งั้นก็ไม่รู้จะอัพขึ้นคลาวด์อย่างไรนะครับผมว่ามันดีมากเลยนะเพิ่มความปลอดภัยเป็นสองชั้นเลยนะครับถ้าคุณอยากได้ไฟล์พวกนี้เข้ามาเป็นหลักฐานก็สามารถกดดาวน์โหลดง่ายๆแบบนี้ครับไฟล์ก็จะถูกบันทึกเข้าสู่สมาร์ทโฟนของเราแล้วใช้เป็นหลักฐานต่อได้เลยครับฟีเจอร์นี้เนี่ยสามารถทดลองใช้งานได้ฟรีสามสิบวันนะครับค่า subscription รายเดือนก็ไม่แพงครับเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ทำได้นะครับคุณสามารถเลือกได้นะครับว่าจะบันทึกผ่าน Tapo Care อย่างเดียวบันทึกผ่าน micro เอส ดี card อย่างเดียวหรือว่าเพิ่มความปลอดภัยเป็นสองเท่านะครับบันทึกทั้งคู่พร้อมๆกันเลยก็ทำได้ครับ
เราสามารถดูภาพสดและสั่งงานได้จากแอปพลิเคชัน Tapo บนสมาร์ทโฟนครับ ในบางจังหวะที่รู้สึกว่ามืดเกินไป เราสามารถกดเปิดไฟ แอล อี ดี หน้ากล้องได้ ไฟ แอล อี ดี คู่ก็จะจ้าสว่างแบบนี้ อันนี้เหมาะกับการใช้งานระยะสั้นๆนะครับ ไฟล์ที่บันทึกมาก็จะมีความแตกต่างไป เช่นไฟล์นี้ครับที่มีการเปิดไฟ แอล อี ดี หน้ากล้อง เราจะเห็นว่าเห็นทะเบียนชัดเจนมากขึ้น และความสว่างโดยรวมนั้นมีมากขึ้นครับ แต่กล้องตัวนี้ไม่ได้ออกแบบให้ใช้ไฟ แอล อี ดี ตลอดเวลา ซึ่งแม้ไม่เปิดไฟ แอล อี ดี ในยามค่ำคืนก็ยังได้ภาพสีอยู่นะครับ
อาจจะมีคนถามนะครับว่าตัวกล้องกับโซลาร์แผงเนี่ยต้องเป็นแผงเดียวรวมกันเป็นก้อนเดียวแบบนี้ไปเลยไหมถ้าอยากติดกล้องแบบใต้ชายคาและเอาตัวโซลาร์เซลล์ไปรับแดดเต็มๆจะทำอย่างไรครับนี่ภายในเซตนี้นะครับจะมีตัวสายต่อเพิ่มมาให้นะครับโดยเจ้าสายนี้เนี่ยทำให้เราสามารถแยกตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยและตัวกล้องเนี่ยให้ไกลกันมากขึ้นได้ครับเอาโซลาร์เซลล์ไปไว้บนหลังคานะครับเอาตัวกล้องอยู่ใต้หลังคาก็ทำได้นะครับสามารถถอดออกมาจากตัวเพจตัวแผงได้ด้วยนะครับดังนั้นสามารถติดตั้งตามปกติได้เลยร้อยน็อตสามรูเหมือนกล้องวงจรปิด IP Camera ทั่วไปได้เลยครับสายนี้นะครับมีความยาวประมาณ สามจุดห้า เมตรนะครับระยะนี้ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วแหละและผมว่าต้องมีคนสงสัยต่อนะว่าเราจำเป็นต้องเอียงแผงโซลาร์เซลล์ให้ได้ สิบห้า องศารับแดดไหม วางมุมต้องแบบเป๊ะๆกับแดดไหมไม่จำเป็นนะครับตัวกล้องตัวนี้เขาบอกว่าชาร์จเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีนะครับโดนแดดเพียงแค่วันละ สี่สิบห้า นาทีก็เพียงพอต่อการใช้งานทั้งวันแล้วครับและจากการทดสอบการใช้งานมานะครับผมติดตั้งฝั่งของบ้านผมโซนนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะครับโดนแดดช่วงประมาณตอนเช้าเท่านั้นนะครับแบตเตอรี่ตอนแรกอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนที่เราแกะกล่องมานะแล้วก็ติดไว้มันก็ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะครับแม้ในช่วงนี้เนี่ยจะมีวันที่ฝนตกหนักๆหลายวันติดต่อกันนะครับแบตเตอรี่ก็ถูกชาร์จมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในแอปพลิเคชันเนี่ยคุณสามารถดูได้ด้วยนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยมีการใช้แบตเตอรี่อย่างไรนะครับมี input เท่าไหร่มี output เท่าไหร่แบตเตอรี่ที่เก็บไว้เท่าไหร่ครับและการใช้งานแบตเตอรี่แต่ละวันเนี่ยกล้องใช้มากน้อยอย่างไรครับเรียกว่าตัวแอป Tapo เนี่ยสามารถแสดงให้คุณเห็นทั้งหมดเลยครับ Output ของ Solar Panel ตัวนี้อยู่ที่ ห้า โวลต์ครับ โดยที่จะเป็นสายที่เป็น ยู เอส บี ซี ต่อมานะครับ เราก็สามารถปลั๊กเข้ากับหลังกล้องได้เลยครับ และอุปกรณ์ภายในกล่องเพิ่มเติมนะครับ นอกจากสายต่อเพิ่มความยาวแล้ว ยังมาพร้อมกับชุดติดตั้งเพิ่มเติมครับ เช่นตัวของสติ๊กเกอร์ mark จุดนะครับ ตัวของน็อตสกรูต่างๆ และรวมถึงตัวของแผ่นเพจปิดนะครับสำหรับให้ตัว Solar Panel นี้เนี่ยมีความสวยงามมากขึ้นในกรณีถ้าเกิดว่าคุณเอากล้องไปติดตั้งแยกกับตัวของ Solar Panel ครับ และรวมถึงตัวอุปกรณ์กันน้ำเพิ่มเติมต่างๆนะครับ เผื่อว่าเราติดตั้งในส่วนที่โดนแดดโดนฝนจริงๆเนี่ย ก็สามารถเสริมยางกันน้ำเข้าไปจุดนี้ได้ เรื่องของไฟฟ้าเห็นพร้อมกันแล้วนะครับว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งไฟฟ้าภายนอก สามารถใช้งานได้ และเรื่องอินเทอร์เน็ตล่ะทำอย่างไร เขาสามารถดูออนไลน์ได้ไหม สามารถอัพขึ้นคลาวด์ได้ไหม ตัวกล้องตัวนี้ Tapo C สี่หนึ่งศูนย์ Kit มาพร้อมกับการใช้งานแบบ Wireless นะครับ คือสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ตัวเขาเนี่ยจะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi คลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณติดในบริเวณบ้านของคุณ ก็สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านได้เลยครับ พร้อมใช้งาน โดยไม่ต้องเดินสายแลนสายไฟให้ยุ่งยาก แล้วในไร่ในนาในสวนที่ไม่มี Wi-Fi ใช้งานนะครับ จะทำอย่างไรดี เราเสนอวิธีนี้ครับ ให้ใช้ Pocket Wi-Fi ช่วยนะครับ คือในครั้งแรกเนี่ยที่คุณแกะกล่องมาเนี่ยคุณจำเป็นต้อง setting ตั้งค่านะครับ ให้ตัวกล้องกับบัญชีของคุณในแอป Tapo รู้จักกันก่อน ตรงนี้ต้องใช้ Wi-Fi นะครับ ให้ใช้กับ Pocket Wi-Fi ตั้งแต่ครั้งแรกเลย อันนี้คือในกรณีในไร่ในนาในสวนนะครับ ถ้าเป็นบ้านปกติทั่วไปก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านได้อย่างที่บอกไปครับ และในแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยใช้งานทั้งบน iPhone และ Android นะครับ เราทำการตั้งค่ากล้องให้เรียบร้อยนะครับ ว่าคุณอยากให้มันบันทึกอะไร motion แบบไหน บันทึกในรูปแบบไหน ความละเอียดเท่าไหร่ ก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยครับ รวมถึงระยะเวลาในคลิปด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าตรวจจับเจอความเคลื่อนไหวเนี่ยต้องการให้บันทึกคลิปยาวเท่าไหร่ ตั้งค่าเรื่องของ Retrigger ได้ครับ คือเวลาที่ก่อนเกิดเหตุการณ์นั้น เช่นในวินาทีเนี้ยมีคนที่เดินเข้ามาในฉากในซีนพอดี กล้องตรวจจับได้ กล้องก็จะ record ในช่วงก่อนนั้นมาด้วยนะครับ และรวมถึงในช่วงเวลาที่เขามาอยู่ในฉากในซีนเนี่ย ก็จะบันทึกคลิปเนี่ยยาวเท่าไหร่ สมมุติว่าเขาแวบเดียวมา สามสี่ วิแล้วออกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกเวลาเวลาการ buffer ไว้ที่ ยี่สิบ วินาทีเนี่ย ตัวกล้องก็จะบันทึกยาวไปต่อเนื่องประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ และจบคลิป แต่ถ้าคนคนนั้นเนี่ยยังคงอยู่ในฉากในซีนตัวกล้องตรวจจับได้อยู่นะครับ ก็จะถูกบันทึกต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ครับ ตัวกล้องไม่ได้ตัดแค่ ยี่สิบ วิแล้วทิ้งไปเลยนะครับ โดยที่คุณจะเลือกความยาวคลิปได้ด้วยนะครับว่าคลิป หนึ่ง คลิปเนี่ยให้ความยาวเท่าไหร่ครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ วินาทีนะครับไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีเลย ถ้าเกิดว่าคุณเลือกน้อยๆนะครับ คลิปยาวก็ถูกซอยย่อยเป็นคลิปย่อยๆย่อยๆย่อยๆไปนะครับ ไม่ได้ถูกตัดทิ้ง เลือกได้ว่าอยากได้คลิปย่อยๆสั้นๆ หรือว่าเป็นคลิปยาวๆ อันนี้แล้วแต่คุณเลย
สรุปการใช้งานที่ใช้งานมาหลายสัปดาห์นะครับ ผมชอบกล้องตัวนี้มาก ในเรทราคา สองพัน กว่าบาท ไม่ต้องเดินสายแลนไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยาก และคุณภาพของภาพเนี่ยคือชัดมากๆ ชัดกว่ากล้องในเรทราคาเดียวกันหลายๆตัวเลยครับ และความเป็น Tapo ครับทำให้ฟีเจอร์ล้ำๆมาใส่ในตัวนี้เยอะเลย ในเรื่องของการตรวจจับความเคลื่อนไหว เอ ไอ ต่างๆ จัดเต็มครับรุ่นนี้ ตัวกล้องสามารถดู Live View ได้ตลอดเวลานะครับ แต่ไม่บันทึกต่อเนื่องทุกวินาทีเป็น continuous แม้จะบันทึกได้เฉพาะตอนที่มีความเคลื่อนไหว แต่ก็สามารถแบ่งแยกการตรวจจับความเคลื่อนไหวได้หลากหลาย และมี buffer ที่จะบันทึกเหตุการณ์ก่อนหน้าที่จะเกิดความเคลื่อนไหวได้เล็กน้อย เราจึงได้ข้อมูลของเหตุการณ์ที่ครบถ้วน เพียงพอต่อการใช้งานเป็นหลักฐานต่างๆได้เลยครับ
โดยตัวกล้อง ซี สี่หนึ่งศูนย์ นี้นะครับสามารถที่จะร้อยน็อตหนึ่งส่วนสี่สกรูนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหลังเองนะครับหรือว่าด้านล่างเองก็ตาม ดังนั้นใครที่มีขาของกล้อง IP Camera ทั่วไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับจะเป็นแนวเนี้ยหรือว่าเสียบจากด้านหลังไปนะครับหมุนเข้าไปก็สามารถทำงานได้เช่นกันครับ
ภายในชุด kit นี้ทั้งหมดสามารถประกอบร่างแยกส่วนกันได้ครับ โดยตัวกล้องจะสามารถใส่ micro เอส ดี card และรับไฟผ่าน ยู เอส บี-C ได้ที่ด้านหลังครับ ก็สามารถต่อไฟจาก Solar Panel เข้าแบบนี้ได้เลย
และทั้งหมดนี้คือ Tapo C สี่หนึ่งศูนย์ kit จาก tp-link ครับ รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี ผู้สนใจคุณสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เป็น IP Camera ที่บวก Solar Panel ในตัวนะครับ สามารถใช้งานได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องเดินสายให้ยุ่งยากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใดจาก Tapo ครับ วันนี้ผมพัฒทีพัฒรีเวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ